สวัสดีครับเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้ Kru New มาเสริมวิธีคิดนะครับในแบบฝึกหัด DLTV นะฮะป .สี่ นะครับคณิตศาสตร์ที่ หนึ่งจุดสองสอง นั่นเองนะครับประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเฉลยจาก DLTV ด้วยนะครับโอเคนะฮะมาดูกันเลยนะครับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสองสอง นั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรมาดูกันวันนี้นะครับก็นะฮะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องการบวกการลบอยู่นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยคุณครูก็ได้ทำตัวอย่างให้กับนักเรียนด้วยนะครับอยู่ในเขาบอกว่าอยู่ในดุลพินิจของผู้สอนนะครับเรามาดูกันว่าว่าโจทย์ข้อนี้เราจะทำยังไงนะจังหวัดหนึ่งมีประชากรชายนะฮะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด คน มีประชากรหญิงมากกว่าประชากรชายนะ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบแปด คน จังหวัดนี้มีประชากรกี่คนนะฮะเขาถามประชากรมีกี่คนนะก่อนอื่นนะฮะครูอยากจะให้นักเรียนดูแผนภาพตรงนี้ก่อนนะฮะเขาบอกว่าชายมี เจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อยสิบเจ็ด คนเนี่ยคุณครูก็มาไว้ตรงนี้แหละให้นักเรียนดูนะฮะนี่คือแท่งยาวๆตรงนี้นะฮะเป็นผู้ชายนะเขาบอกว่าหญิงเนี่ยมากกว่าชายดังนั้นแท่งของผู้หญิงเนี่ยต้องยาวกว่าแท่งผู้ชายนะนี่ฮะเห็นไหมมากกว่าผู้ชายอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบแปด แสดงว่าส่วนเกินจากตรงนี้ไปเนี่ยมันคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ดังนั้นเนี่ยเราก็หาผู้หญิงได้จากอะไรครับหาผู้หญิงได้จากการที่เอาประชากรชายบวกด้วยประชากรที่บอกว่าหญิงมากกว่าชายตรงนี้นี่ก็จะรู้เนี่ยแท่งของผู้หญิงมาเรียบร้อยแล้วดังนั้นนักเรียนเอาตัวนี้ตัวบวกกับตัวนี้นะนะครับดังนั้นได้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด บวกด้วย หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบแปด นะบวกกันก็จะได้ประชากรหญิงออกมาที่ แปดแสนสี่ร้อยหกสิบห้า คนนั่นเองนะครับโอเคไปดูข้อที่สองกันเลยนะฮะข้อที่สองนะครับปีที่แล้วพ่อมีรายได้ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทปีนี้พ่อมีรายได้น้อยกว่าปีที่แล้วโอ้โหนะว้าวโอ้เจอโควิดเข้าไปนะได้น้อยทันทีเลยนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทปีนี้พ่อมีรายได้กี่บาทนะฮะเอ้ามาดูกันนะครับ <coughs> ดูตามแผนภาพนี้นะขออภัยนะครับปีที่แล้วนะฮะ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนี่คือปีที่แล้วแท่งนี้แท่งยาวๆนี้นะฮะปีนี้ได้น้อยกว่าแสดงว่ามันต้องสั้นกว่าใช่ปะอ่านี่แสดงว่าได้น้อยกว่าแสดงว่าแท่งสั้นๆนี่ได้คือปีนี้นะครับแล้วน้อยกว่าอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนี่ฮะแสดงว่าตรงเนี้ยช่องว่างระหว่างตรงเนี้ยมันคือ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเขาถามว่าพ่อปีนี้พ่อมีรายได้เท่าไหร่ดังนั้นคุณครูก็เอาปีที่แล้วใช่ไหมฮะลบตรงนี้ออก สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ออกก็จะได้ปีนี้ไงฮะนี่เห็นไหมฮะประโยชน์สัญลักษณ์ตามนี้ตามที่คุณครูพูดเลยนะฮะ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับลบด้วย สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ก็จะได้คำตอบคือ สามแสนสี่หมื่นห้าร้อย บาทเป็นคำตอบนะครับ โอเค ไปดูข้อที่ สาม กันนะครับ ถ้าที่ดินราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาท และราคาที่ดินน้อยกว่าค่าก่อสร้างบ้าน เก้าแสน บาท ค่าก่อสร้างบ้านเป็นราคาเท่าไหร่ โจทย์ถามค่าก่อสร้างบ้านเท่าไหร่ เรามีข้อมูลคือที่ดินนะฮะ ราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาท นี่ฮะ ที่ดินที่ดิน เขาบอกว่าราคาที่ดินน้อยกว่าค่าก่อสร้างบ้าน แสดงว่าค่าก่อสร้างบ้านต้องแพงกว่าใช่ไหม เออ ราคาที่ดินเนี่ยมันน้อยกว่าค่าก่อสร้างบ้านอยู่ที่ เก้าแสน แสดงว่าเอาครูเอาราคาที่ดินบวกด้วย เก้าแสน เนี่ย จะได้เท่ากับค่าก่อสร้างบ้าน โห โคตรแพงเลยนะฮะ ค่าก่อสร้างบ้านนะครับ <laughs> เอาดังนั้นนะครับ ข้อนี้เราก็จะเอาหนึ่งล้านห้าแสนบาทเป็นราคาที่ดินเนี่ยบวกไปอีก เก้าแสน นะนี่ฮะ ตามประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้เลย โอเค ดังนั้นเราก็จะได้ราคาก่อสร้างบ้านอยู่ที่ สองล้านสี่แสนบาทนั่นเองนะครับ ไปดูกันข้อที่ สี่ ครับผม ปีนี้นะครับบริษัทส่งออกสินค้านะครับได้ ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน กล่อง ปีนี้ส่งออกได้มากกว่าปีที่แล้ว เออ ปีนี้ส่งออกได้มากกว่าปีที่แล้ว สามหมื่นห้าพัน กล่อง ปีที่แล้วบริษัทส่งออกสินค้าได้กี่กล่อง นี่ฮะ ปีนี้ได้ ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน กล่อง คุณครูแสดงเนี่ยยาวๆหน่อย ปีนี้ส่งออกได้มากกว่าปีที่แล้ว แสดงว่าปีที่แล้วต้องสั้นกว่าใช่ไหม นี่ไงปีที่แล้วนะครับ ปีนี้เนี่ยส่งออกได้มากกว่าปีที่แล้วอยู่ สามหมื่นห้าพัน กล่อง แสดงว่าเนี่ยช่องว่างระหว่างปีนี้กับปีที่แล้วมันอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณครูเนี่ยเอาห้าละห้าห้าสาม ห้าแสนสามหมื่นสี่พันเนี่ยตั้งลบด้วยส่วนต่างตรงนี้ออกไป เราก็จะได้ว่าปีที่แล้วเนี่ยส่งออกสินค้าไปเท่าไหร่ใช่ไหม ดังนั้นคุณครูเอา ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน ตั้งลบด้วย สามหมื่นห้าพัน นี่ฮะ ลบกัน จะได้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน กล่องนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบสุดท้ายนะฮะ โอเคครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การเฉลยนะครับ แบบฝึกหัด DLTV นะฮะ หนึ่งจุดสองสอง นะฮะ ก็หวังว่านะครับนักเรียนจะได้เคล็ดลับวิธีการนะครับ ไม่มากก็น้อยนะ ฝากเอาไว้กับนักเรียนทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe แล้วก็ติดตามกดไลค์ให้คุณครูด้วยนะนะครับ แล้วติดตามคลิปหน้านะครับ ต่อไปได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ